ที่จะไปไหนก็ได้ที่มันมีความสุข ไม่หาแสวงหาความทุกข์เข้าตัวเอง อะไรนะครับ ไม่คุยครับคุยทำไมในเมื่อท่านไม่ใช้ผมแล้วผมก็ไม่จำเป็นต้องคุย ประสบการณ์หกปีที่ผ่านมาผมรับใช้ บุคคลบุคคลหนึ่งพรรคพรรคหนึ่งมามากพอสมควรแล้ว มันถึงเวลาที่ผมต้องเดินออกมาแบบไม่ทะเลาะกับใคร เรื่องที่ท่านหัวหน้าให้สัมภาษณ์
ว่าพี่นัดหลุดคอรมอค่ะ
ก็เธอไปปลุกท่านนี้ขึ้นมาสัมภาษณ์หรือเปล่า ก็หลับอยู่หรือเปล่า คือผมเพิ่งเดินทางกลับมาจากจังหวัดพะเยานะครับไปทำบุญวันคล้ายวันเกิดก็ยังไม่รู้สถานการณ์ว่า มันเกิดอะไรขึ้นในพรรคพลังประชารัฐนะครับ แต่ก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องทุกท่านด้วยความเคารพว่า ผมไม่ ทะเลาะกับใคร นะครับ ประสบการณ์หกปีที่ผ่านมาผมรับใช้ บุคคลบุคคลหนึ่งพรรคพรรคหนึ่งมามากพอสมควรแล้ว มันถึงเวลาที่ผมต้องเดินออกมาแบบไม่ทะเลาะกับใคร
แปลว่าท่านจะไปอยู่พรรคใหม่เหรอคะ
ผม ชีวิตผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องต้องไปอยู่ที่ไหนนะครับ และชีวิตผมไม่จำเป็นต้องต้องฝากไว้กับการเป็นนักการเมือง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผมก็เข้ามาสู่เวทีการเมืองด้วยความบังเอิญ นะครับ แล้วก็มาสร้างพรรคพลังประชารัฐกับพี่น้อง นะครับนักเรียนเตรียมทหารนักเรียนร้อยจปรหลายๆท่าน ซึ่งแต่ท่านก็เกษียณไปหมดแล้ว เหลือผมยังอยู่คนเดียวนะครับ ดังนั้น วันนี้มันคงถึงเวลาที่ผมต้อง ต้อง ประกาศความเป็นอิสรภาพของผมเอง
พูดแบบนี้แสดงว่าชื่อในตำแหน่งรัฐมนตรีก็น่าจะหลุดจริงอย่างที่ท่านพลเอกประวิตรพูดใช่ไหมคะ
นะครับ คือเราต้องเคารพนะครับในการตัดสินใจของผู้นำรัฐบาลไม่ใช่ใครคิดจะเขียนหรือเสนอชื่อใคร นะครับผู้นำรัฐบาลจะต้องเอาตามนั้น โดยเฉพาะยิ่งในกรณีที่เกิดขึ้นกับพระท่านอดีตรัฐมนตรีท่านนายก เศรษฐาทวีสิน การเมืองเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ อันนั้นจะทำอะไรก็ตาม เราต้องคิดถึง บ้านเมืองเป็นหลัก อย่าหลงอำนาจ นะครับ จน ไม่ลืมหูลืมตา ไม่รู้จักความชั่วดี บ้านเมืองบอบช้ำมามากพอแล้ว อย่าให้มันเกิดความแตกแยกอีกเลยนะครับ แล้วตลอดระยะเวลาที่ผม ทำหน้าที่นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาเดือนนี้เป็นเดือนที่สิบสอง นะครับพี่น้องสื่อมวลชนก็เห็นว่าใครเขาทำงานให้บ้านให้เมืองให้พี่น้องประชาชนนั่นคือคำตอบ หลังจากนี้ผมพร้อมกับกลุ่มพี่น้องก็พร้อม ที่จะไปไหนก็ได้ที่มันมีความสุข ไม่หาแสวงหาความทุกข์เข้าตัวเองนะครับ
อันนี้คุยกับหัวหน้าแล้วใช่ไหมคะคุยกับหัวหน้าแล้วใช่ไหมคะ
พรรคเพื่อไทยบอกว่ากังวล
อะไรนะครับ ไม่คุยครับคุยทำไมในเมื่อท่านไม่ใช้ผมแล้วผมก็ไม่จำเป็นต้องคุย
พี่นัทแล้วจะไปยังไงอะคะ จะไปยังไง
ก็อยู่กันอย่างนี้
หมายถึงว่าจะ
ก็เดี๋ยวก็รู้ครับกี่คน
หมายถึงต่อไปนี้จะทำอะไรก็จะต้อง
สวนมติของพรรคตลอดใช่ไหม
เอาเป็นว่าเรา แยกออกมาให้มันชัดเจนไปเลย นะครับว่าจะอยู่ยังไงกัน แต่ผมจะไม่ทำทำลายบ้านเมืองและทำลายรัฐบาล
ก็คือแตกหักกับพลังประชารัฐใช่ไหม
ไม่ใช่แตกหักผมไม่เลือกที่จะทะเลาะกับใคร พี่น้องก็คงจะเห็นแล้วว่าช่วงสมัยรัฐบาลที่แล้วนี่ผมก็รักคนคนหนึ่งมาก ใช้ผมไปตายผมจะไปตายเลย นะครับแล้วท้ายสุดผมก็ประสบอุบัติเหตุทางการเมืองอย่างที่เห็น
อะไรคือ
ผมว่าผมพอแล้วนะครับผมทำอะไรคน
ที่ที่ลุงป้อมให้สัมภาษณ์นี่ไม่ได้ถามพี่นัทเลยถูกไหมคะ
ไม่ได้ถาม ไม่ได้คุยอะไรกัน ผมไม่ได้แตกหักนะต้องยืนยันว่าผมไม่ได้แตกหักกับท่านหัวหน้านะ แต่ผมอยากจะใช้ชีวิตให้มันสงบสุข
อันนี้ตัดสินใจแล้วจะมีการคุยกันอีกรอบไหมคะ
นะครับ คือผมคุยกับคนในครอบครัวผมแล้วนะครับผมพอแล้ว นะครับ
ก็คือปักใจใช่ไหมครับถ้าจะต้องหลุดรัฐมนตรีเศรษฐา
อย่างนั้นเหรอ
ท่านครับหรือว่าท่านจะเสนอชื่อ
เห็นทางเพื่อไทย
ในกลุ่มของท่านเองเสนอให้กับ
ผมบอกแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของพระท่านนายกรัฐมนตรีท่านจะตัดสินใจ นะครับพรรคจะเสนอนายกนายขอไม่ใช่เขาเอาทุกอย่าง และประเพณีบัตรเราไม่เคยทำนะครับเที่ยวที่แล้วก็ไม่ได้ส่งชื่อใคร นะครับ
เราได้ให้ความมั่นใจกับตำแหน่งคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีของตัวเองกับพรรคเพื่อไทยใช่ไหมคะ
แล้วท่านได้คุยกับ
ตัวเราเองต้องรู้ตัวเราเองนะครับแล้วเราเป็นนักการเมืองเนี่ยเราต้องพร้อมที่จะถูกตรวจสอบ อย่าไปคิดในทางลบให้มากนะครับจนทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ทำให้คนในครอบครัวเป็นทุกข์
คุณธรรมคุณธรรมนัสคะมีข่าวว่าคุณธรรมนัสคุยตรงกับคุณทักษิณในเรื่องนี้เองเนี่ยข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะ
นะครับ ผมว่าเรื่องต่างๆผมอยู่ในสังคมนะครับผมเกิดชีวิตการเมืองผมเกิดมาจากพรรคไทยรักไทย นะครับ แล้วพี่น้องผมก็อยู่กันเยอะมาถึงทุกวันนี้
แต่ที่ผ่านมาคุณธรรมนัสเป็นคนประสานกับทางพรรคเพื่อไทยตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ได้คุยกันประเด็นได้คุยไหมคะ
แล้วทางที่ลุงป้อมมาพูดชื่อแบบนี้เนี่ยทางทางนี้เขาเขาฟังยังไง
ถามถามเขาหรือยังล่ะนะครับ
ไปถาม
คือผมผมหมายถึงว่าได้ได้คุยกันหรือยังล่ะกับทางรัฐบาลเขา
ธรรมนัส
นะครับได้คุยกับทางแกนเขาจัดตั้งพรรคพรรคแกนนำหรือยังล่ะครับ
คุณธรรมนัสได้คุย
แสดงว่า
มีข่าวว่า
กับ ได้คุยกับพี่อ้วนภูมิธรรมไหมคะ
ผมก็คุยกับทุกท่านนะครับที่พวกท่านถามมา
แล้วได้มีการเสนอชื่อในส่วนของกลุ่มของคุณธรรมนัสเข้าไปให้พรรครัฐบาลด้วยไหมคะ
ไม่ทราบ
หมายถึงตัวท่านนะคะ
แสดงว่าข่าว
ฮะ
ที่ลุงป้อมโทรเคลียร์ใจกับคุณทักษิณเนี่ยก็คือยังไม่น่าจะใช่ความจริง
ก็ถึงถามเกตไปฝันไปหรือเปล่า
รายชื่อที่พรรคพลังประชารัฐจะเสนอไปฮะอาจจะไม่ใช่ชุดเดียวใช่ไหมครับ
แสดงว่าท่านก็ยังมั่นใจว่าชื่อของท่าน
ฮะ
รายชื่อครม.ที่พรรคพลังประชารัฐจะเสนอไปยังแกนนำ
ผมผมผมเรียนพี่น้องว่าผมเลือกที่จะไม่ทะเลาะกับใครนะครับ โอเคไหมครับ
หมายความว่าชื่อของพรรคพลังประชารัฐนะฮะอาจจะเป็นสองชุดของลุงป้อมชุดหนึ่งของพี่นัทชุดหนึ่งอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ทราบครับ
ท่านท่านครับแต่ว่าตอนนี้ตัวเลขของท่านเนี่ย
เอาแล้วชื่อของท่านจะเสนอในส่วน
ฮะ
มีมากกว่าลุงป้อมใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
ตัวเลขสสในมือของท่าน
ตัวเลขก็คือหนึ่งว่าการกับหนึ่งช่วยใช่ไหม
ตัวเลขในสัดส่วนของกลุ่มท่านนะคะ
ก็เดี๋ยวบ่ายนี้ก็รู้ฮะ โอเคนะครับท่านท่านรองนายก ฮะ
ไปนี้จะไปพักไหมคะหรือไม่ไปแล้ว
ไม่แล้ว
ท่านคะ
พี่นัทคะสสในสังกัดมีกี่คนคะของท่านธรรมนัส
เดี๋ยวบ่ายนี้ก็รู้
มันจะแถลงแถลง
จะแถลงไหน จะแถลงที่ไหน
ฮะ
จะแถลง
ก็พี่น้องเขาจะทานข้าวกัน
ที่ไหนคะ
ที่ไหนคะ
ที่บ้านผม
ที่บ้านที่ที่
หลังไหนอ่ะ
ใช่
ก็คือ
ที่กระทรวงเกษตรครับ
กี่โมงคะกี่โมงคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งครับเดี๋ยวแจ้ง โอเคนะครับอย่าเครียดนะ
ท่านครับพอก่อนนี้ครับตอนนี้ท่านก็ยังมีโอกาสเป็นรัฐมนตรีแน่นอน
อย่าเครียด คือคือเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าผมไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับ
แล้วจะส่งไปในสังกัดของอาโควต้าของใคร
โอเคไหม อะไรนะครับ
จะส่งชื่อไปในโควต้าของใคร
ก็เป็นพลังประชารัฐเหมือนกันใช่ไหมคะ
คือเราอย่าไปคิดมากไปถึงขนาดนั้นนะครับ
อืม
ก็พลังประชารัฐเขาก็ส่งชื่อไปตามที่เป็นข่าวก็เรื่องของพลังประชารัฐแต่เขาจะเลือกหรือไม่เลือกอีกเรื่องหนึ่ง โอเคไหม
เพราะว่าคนดิวคือพี่เอ่อคือคุณนะคุณธรรมนัสตลอดเลยถูกไหมคะ
ว่าไงจ๊ะ
หมายถึงว่าคนดิวอะค่ะที่ผ่านมากับทาง
เรียกพี่ก็ได้
ธรรมนัสคะเรื่องเรื่องคุณสมบัตินะคะ
ครับ ผมบอกแล้วผมไม่ทำให้ใครเดือดร้อน โอเคไหมครับผมต้องการให้รัฐบาลมีเสถียรภาพ โอเคไหมครับ
ไม่จำเป็นต้องรับตำแหน่งในครม.นี้ก็ได้
ผมไม่ทำให้ใครเดือดร้อนและผมเลือกที่จะไม่ทะเลาะใครบทเรียนชีวิตผมหกปีผมพอแล้วสำหรับการเมือง
แต่แต่ถ้าไม่คุยกับ
ภายใต้ของการที่บอกว่าไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนี่คือมั่นใจใน ในตัวเองใช่ไหมคะในเรื่องของคุณสมบัติ
ผมมั่นใจในสิ่งที่ผมตัดสินใจ
แต่
แล้ว ไม่ต้องห่วงครับ
แต่ถ้าไม่คุยกับหัวหน้าพรรคมันจะเกิดการค้างคาใจกันไหมคะ
ทำไมอะฮะ
ว่าจะ
คือว่าพอแล้วใช่ไหมคะกับการที่ว่ารับ
ก็ผมผมผมถอยออกมาสุดๆแล้วผมไม่ได้อะไร นะครับ
ท่านคะถ้าไม่มีชื่อท่านเป็นรัฐมนตรีจะมีชื่อคนในสังกัดของท่านเป็นรัฐมนตรีไหมคะ
ไม่ทราบ
เห็นว่า
ถามท่านมทหนึ่งนะครับ สวัสดีครับท่านรองนายกครับ